ต้อนรับผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พิพัฒน์ชัย ไพบูลย์หรือสมชายไพบูลย์ครับ
พี่น้อง ชาวเสื้อแดงที่เคารพครับ ผมก่อนจะขึ้นเวทีจะต้องถูกพาดพิงอยู่เรื่อยๆเป็นคำถามสองคำถามง่ายๆแล้วก็เป็นคำตอบง่ายๆที่จะตอบท่านผู้ช่วยเลขา กระทรวงศึกษาธิการก็คือพี่โอปอว่า ไอ้ผมเนี่ย เป่านกหวีดใส่กันได้ครับ แต่ว่าตีนขวาผมมันเร็วนะครับ ซึ่งพี่หมอประสิทธิ์เนี่ยตัวแกอาจจะเตี้ย ตัวแกอาจจะเล็ก ก็ว่ากันไป เพราะว่าการเป่านกหวีดนี่ผมก็ถือว่าเป็นการทำลายสมาธิส่วนตัวเป็นการทำลายชีวิตส่วนตัวผมนะครับผมมีสิทธิ์ปกป้องนะครับ ทีนี้เนี่ย เมื่อเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้แล้วทั้งหมด ผมก็อยากจะเรียนกับพี่น้องชาวเสื้อแดง แล้วก็อยากจะเรียนไปถึงคุณหมอทั้งหลาย แล้วก็อยากจะถามประกลับไปถึงท่าน ทั้งหลายว่า ในเรื่องสิ่งที่ท่านนายหัววีระได้พูดมาทั้งหมด ในเรื่องของ พี่เปีย พันเอกอภิวันได้พูดมาทั้งหมด ได้แสดงความชัดเจนให้เห็นว่า นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ทั้งชีวิตไม่เคยมีความฉลาดอะไรเลย ล้วนแต่มีความโง่สะสม ล้วนแต่มีความบ้ามีความเสียสติสะสม เราเองในฐานะที่อยู่กระทรวงสาธารณสุขจะต้องเป็นคนรักษาสติ จะต้องเป็นคนที่คอยรักษาคนบ้า แล้วทำไมวันนี้เราไปเดินตามคนบ้าซะเองล่ะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อเป็นการปกป้ององค์กรนี้ เพื่อเป็นการปกป้องกระทรวงสาธารณสุข ผมขอเรียกร้อง ให้องค์กรที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุขช่วยพิจารณาว่าเหมาะสมแล้วเหรอครับที่จะไปเดินตามคนบ้า ถ้าคิดว่า เราสมควรจะต้องมาพัฒนาประเทศร่วมกัน สลัดทิ้งเสียเถอะครับ เดิมทีนั้น ผมเองว่าผมตั้งใจจะคุยกับพี่น้องเสื้อแดง ตั้งใจจะคุยกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะตั้งใจจะคุยกับนายสุเทพเทือกสุบรรณ แต่พอฟังพี่เปียแล้วพอฟังหน่วยหัววีระแล้วไม่มีประโยชน์อะไรที่จะคุยกับคนบ้าเลย ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพียงแต่ผมอยากให้คนที่กำลังตามนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกำลังตามนายสุเทพเทือกสุบรรณ ได้มีสติยังคิดกันสักนิดเถอะ โดยเฉพาะพี่น้องบ้านผม พี่น้องชาวจังหวัดสงขลาพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช พี่น้องครับ ป้มไปแก่ในบัตซี่เขาอีตายเร็วครับ ผีหม้อประสิทธิ์ไปเปิดงานไปเปิดลาด ก็ไปทำความเจริญก็ไปทำงานของเขาแก่จังหวัดสงขลา เติ้นไปเชื่อคนบ้ามาปนกวิทไส้เขาละบ้านเราได้เลยอะครับ ไม่ได้เลยครับ ทีนี้ผมก็อยากเรียนกันต่อว่า วันนี้ผมได้ฟังการอภิปราย ในสภาผู้แทนราษฎร มีสสปากใต้บ้านผมอีกคนหนึ่งผมจำชื่อแกไม่ได้ อยู่แถวแถวยะลานาราปัตตานีก็ไม่รู้ แกพยายามอธิบายเรื่องของพรบว่ามันยังไม่ตายมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย นี่คือเป็นการเลี้ยงไข่เพื่อจะเรียกแขก ลิเกโรงนี้เขาออกแขกก็ไม่ได้แล้วเพราะเขารองเท้าเฟี้ยงใส่ลิเกทั้งโรงแล้วสมควรเลิกได้แล้ว แล้วก็ไปคุยกันในเรื่องม็อบ มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนหนึ่ง ชื่อพี่จ้อน อลงกรณ์พลบุตร เขาบอกว่าสสพรรคเพื่อไทยไปพาดพิงเขา เขาบอกว่าม็อบที่อยู่ที่ราชดำเนินสสพรรคเพื่อไทยบอกว่าม็อบที่อยู่ราชดำเนินเป็นม็อบเพราะพรรคประชาธิปัตย์เป็นคนจัดตั้ง อลงกรณ์พลบุตรออกมาปฏิเสธพลวัน ว่าม็อบนั้นไม่เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์ คุณอลงกรณ์ครับ พ่อกระเจียวหอม ผมเชื่อครับ ว่าม็อบนั้นไม่เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์ ผมเชื่อครับ ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์ ผมเชื่อครับ ว่าคนที่ขนขึ้นมาจากปากใต้พรรคประชาธิปัตย์ไม่เกี่ยว ผมเชื่อครับ ว่านายสุเทพไม่เกี่ยวอะไรกับพรรคประชาธิปัตย์ ผมเชื่อครับ ไอ้สส9ตัวที่ลาออกไปมันไม่เกี่ยวอะไรกับพรรคประชาธิปัตย์ แต่คนเสื้อแดงที่นี่จะเชื่อไหมเราอลงกรณ์พลบุตร เชื่อไหมเชื่อพี่น้อง ผมพยายามจะเชื่อคุณแล้วนะครับคุณอลงกรณ์ แต่ผมไม่สามารถบังคับจิตใจของพี่น้องคนเสื้อแดงที่รักประชาธิปไตยให้โง่เชื่อคุณอลงกรณ์ วิธีการ มาจากควนหนองหงโมเดล ควนหนองหงโมเดลอยู่ที่ไหนครับ บัตซี่ลาวครับ เพราะอำเภอควนหนองหงเพราะตำบลควนหนองหง อยู่ที่อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชเลยบ้านผมมันนี่แล้วบัตซี่ก็แก่ตายลาวครับ พี่น้องครับ คนจังหวัดพัทลุงเขาเดือดร้อนเขาบอกราคายางเขาเดือดร้อนกระบี่เขาเดือดร้อนตรังเขาเดือดร้อนสตูลก็เดือดร้อนสสจังหวัดนครศรีธรรมราช ไปชวนคนที่กระบี่ไปชวนคนที่ตรังไปชวนคนที่สตูลชวนคนที่สุราษฎร์ ไปปิดถนนสี่แยกควนหนองหงบ้านผมไปไหนไม่ได้เลยเดือดร้อนชิบหายคนนครศรีธรรมราช เห็นไหมครับ วิธีการยกระดับของนายสุเทพเทือกสุบรรณ ในขณะนี้ ประกาศยกระดับทำอะไรไม่ได้ประกาศปิดสี่แยกทุกสี่แยกในกรุงเทพนี่ไงครับ ควนหนองหงโมเดลมึงทำได้อย่างเดียวคือปิดสนามบินและปิดถนนเท่านั้นแหละสุเทพเทือกสุบรรณ เขาไปไหนกันไม่ได้เขาเดือดร้อน ผมอยากเรียนเถอะครับว่า ไหนล่ะครับ นายชวนหลีกภัยบอกว่าเชื่อมั่นในระบบรัฐสภา คุณลาออก ชวนลูกเลี้ยงลาออก แต่ตั้งใจใจลูกตัวเองลงที่สุราษฎร์แล้วคุณทำหาอะไรเนี่ย ชวนลูกเลี้ยงลาออกตัวเองลาออกแต่สุราษฎร์ธานีจะให้ลูกชายลง หลอกแม้กระทั่งลูกเลี้ยง หลอกแม่มันไม่พอยังจะหลอกลูกมันอีกโง่จริงๆนายขิง ไหนล่ะครับ เชื่อมั่นในระบบรัฐสภา ถ้าเชื่อมั่นในระบบรัฐสภาก็ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจสิวะเพื่อน ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ พอยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจก็จะบอกโถ่จะชนะได้ไงเราเพราะพรรคเพื่อไทยมันมือมากกว่า อย่าคิดโง่โง่ มีประสบการณ์เล่าไว้แล้ว ประสบการณ์มันสอนคนแล้วใช่ไหมสุเทพ กรณีสปก 4-01 ลงมติในสภาพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหม ที่ชนะการโหวต แต่ว่าหลังจากนั้น ประชาชนเขาเห็นแล้ว ว่ามึงโกงจริงไอ้สุเทพประชาชนทั้งประเทศเขาไม่รับและประชาธิปัตย์อยู่ได้ไหมเล่า สภาชนะครับ แต่กระแสสังคมเขาไม่รับ ถ้ารัฐบาลนี้มันโกงจริงมันกินจริงมันแดกจริงคุณอภิปรายสิครับ มือในสภาชนะ แต่คนทั้งประเทศนี้เขาก็จะไม่รับ ตัวอย่างไงครับสปก.เป็นตัวอย่างอยู่ได้ไหมเล่าความไม่เป็นกระบวนท่า นี่ไงล่ะครับตัวอย่างทำไมล่ะครับไม่เชื่อมัน เชิญสิครับในสภามีให้เล่น แต่เสือกอยากจะมาเล่นข้างนอกคิดว่าเป็นแกนนำม็อบแล้วมันจะเท่คิดว่าเป็นแกนนำม็อบแล้วมันจะมีแม่ยกแม่ยายมากเหมือนณัฐวุฒิไอ้บ้า ณัฐวุฒิเขามากับใจเขามาเพราะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ไหนล่ะครับ พี่เปียเล่ามาเนี่ยผมนั่งน้ำตาซึม ชีวิตพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยชนะ เมื่อไม่เคยชนะเสร็จทำไงครับใส่ร้าย นายปรีดีฆ่านายหลวง ใส่ร้ายคนนั้นใส่ร้ายคนนี้ สันดานนี้ลากยาวมาถึงปัจจุบันนี้ ลากยาวจนมาถึงปัจจุบันนี้ จนกระทั่งมาถึงหัวอกนายสมชายไพบูลย์ด้วย มึงแพ้จนซ้ำซาก แล้วก็ลากยาวมาบอกไอ้คนเสื้อแดงล้มเจ้าไอ้คนเสื้อแดงล้มเจ้า ผมเพิ่งถึงบางอ้อครับ ว่าสันดานมึงเป็นมาตั้งแต่โคตรของพรรคประชาธิปัตย์นั่น พอสู้ไม่ได้ล้มเจ้าสู้ไม่ได้ล้มเจ้า ไหนล่ะครับ ใครล่ะครับล้มเจ้า ผมเรียนว่า ระบอบประชาธิปไตย2475ใครเป็นคนพระราชทาน ล้นเกล้ารอ7ระบบพระราชทาน ระบบของการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย พระองค์ทรงสละพระอำนาจเหล่านี้ให้คนไทย เมื่อพระองค์สละให้ เราคนไทยรับมา เราจะต้องสนองพระทัยของพระองค์เราจะปกปักรักษาระบอบประชาธิปไตยเยี่ยงชีวิตของเรามึงจำกูไว้ นี่เป็นไงครับ ไม่ชนะ ไปหาเรื่องอื่น อยากมีอยากได้อยากเป็นกระเฮี้ยนกระหือรืออยากเป็น จะล้มรัฐบาล จะล้มระบอบประชาธิปไตย มึงรู้ใช่ไหมสุเทพ คุณรู้ใช่ไหมสุเทพ แล้วคุณรู้ใช่ไหมว่าวันนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คุณเนี่ย ถูกตีนอันสกปรกของอมาตย์เขี่ยมึงตกกระเด็นไปแล้ว เพราะเขารื้อเชื่อแล้ว ว่าถ้าให้คุณนำทัพอมาตย์เขารู้แล้วว่ามึงสู้คนแสดงไม่ได้ ก็เลยยกสุเทพขึ้นมาคิดว่าจะชนะต่อให้อีก10สุเทพพี่น้องคนแสดงยอมไหมพี่น้อง สู้ไม่ได้ จะล้ม สู้ไม่ได้เรียกทหาร สู้ไม่ได้ขอพระราชทาน สู้ไม่ได้วิ่งสู้ไม่ได้ขอ ประชาธิปไตย ต้องมาจากประชาชน เพื่อประชาชนโดยประชาชน นี่ไงครับ ผู้หญิงอกสองศอกเล็กๆอย่างยิ่งลักษณ์ชินวัตร เดินเข้ามาสนามการเมือง40กว่าวัน เขาทำให้ประชาชนได้เห็น แล้วประชาชนทั่วประเทศนี้เลือกเขา ประชาชนทั่วทั้งประเทศนี้ ออกมาปกป้องเขาในยามที่พวกคุณกำลังกล้ำกลายจะทำร้ายเขา นี่คือเขามาจากประชาชน เพราะเขาได้ใจประชาชนใช่ไหมพี่น้อง แล้วคิดเหรอครับ คิดเหรอสุเทพ ว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดพวกเราไม่รู้พวกเราไม่เห็น สถานการณ์วันนี้เปลี่ยน วันที่ 20 ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินออกมาอย่างไรเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญ แต่บ้านเมืองบอบช้ำมากแล้ว ความอายุติธรรม สร้างความแตกแยก ความอายุติธรรมสร้างความชิบหายให้กับประเทศนี้ ถ้าต้องการให้ประเทศนี้ ชิบหายมากขึ้นก็จงอย่าคืนความยุติธรรมให้กับคนเสื้อแดงนะครับ เรามาวันนี้ เรามาขอความยุติธรรม เรามาปกป้องรัฐบาลของเราที่เราเลือกมาตามระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมพี่น้อง ถามทุกเวที บอกทุกที่ สุเทพ ออกมาเมื่อไหร่ คุณได้รับคำสั่งจากใครผมไม่รู้ แต่ถ้าคุณล้มรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ฟังเสียงคนที่นี่สิครับว่ายอมไหมพี่น้อง ถ้าคุณล้มระบอบประชาธิปไตยยอมไหมพี่น้อง เขากำลังจะล้มรัฐบาลของเรา เขากำลังจะล้มประชาธิปไตย เขากำลังจะอาศัยอำนาจบางอย่างล้มพวกเราสู้ด้วยกันไหมพี่น้อง ปกป้องรัฐบาลด้วยกันไหมพี่น้อง ปกป้องยิ่งลักษณ์ด้วยกันไหมพี่น้อง ปกป้องอำนาจอธิปไตยด้วยกันไหมพี่น้อง สู้ด้วยกันไหมพี่น้องสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้แล้วเราจะสู้ด้วยกันขอบคุณครับพี่น้องครับ
ขอบคุณ